สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องแสบซ่าชาแนลนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมายามไซครับ อันนี้ย้ายมาปากท่อนะครับ หม่องนี้ไฮ่นั่นมันน้ำบ่ไหล มีปลาบ่ ปากท่อน้ำไหล น้ำไหลทางนะครับ ไหลมาจากไอ้ป่าอ้อยทางเทิงเพิ่น ป่าอ้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งท่อใหญ่นะครับตอน เป็นเนี่ย มีบ่ มีปลาพอโตบ่ โอ้ย โอ้ย ขาติด มีแต่งูดิ คือบ่เนาะ มันนี่นะ ลองยกเบิ่งจักหน่อยเด้อ ปลาซิว ปลาซิว ซิวสามสี่ตัว กุ้ง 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 กุ้งฝอย กุ้งกับปลาซิว ปลาเข็ง นี่ เอา ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เฮ้ กุ้งมีตัวงามพี่น้อง ไปยามหลังต่อไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องครับ ข้าวก็เริ่มเขียวเริ่มแหล่แล้ว ไฮ่นี่เอาไว้แต่เอาแนวนะครับพี่น้อง แนวข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ บ่มีผสม ยังบ่ได้แซม เฮาสิหาซุมนี้ใหญ่ก่อน จั่งสิแซม สองสามไฮ่ ไฮ่ข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวไว้เอาแนว หม่องนี้ก็ปลูกตะไคร้ไว้ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว ตะไคร้ พอได้ใช้กินอยู่ครับพี่น้อง ซุมบักพริกบักฮุ่ง บักฮุ่งตายเบิด อาจจะบักพริกมาลงจักพอได้หดน้ำจัก 4-5 ต้นนะบ่ปลูกหลายดอกปีนี้ บ่ค่อยมีเวลา ปลูกพอได้กินนะครับ พอเหลือกินก็เก็บไว้เอาแนวแน่ หลังนี่แหละเป็น หลังความหวัง ใส่สองหลังครับพี่น้อง ที่ยามให้พี่น้องเบิ่งนี่ใส่ แค่สองหลังนะครับ แล้วก็มีโต่งอยู่ข้างล่างพู้นแหละ โต่งอยู่ข้างล่างนะ สุดชายแดน โต่งเอาไว้ปล่อย น้ำนะ ปลาซิวแล่นสดๆอยู่ เข้าไซบ่น้อนี่พอได้หมกบ่น้อยนะ เอาไปเข้าไซมึงเนาะ เฮ้ยไล่มันไปเข้าไซ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปลาซิวหมู่ปลาซิว มีบ่น้อมันนี่นะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา เอา ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ก็จะ บ่มีหม่องตั้งกล้องก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละ ลุ้นนำกันครับ หลังนี้ถือว่าน้ำไหลดีกว่าเขา น้ำไหลแฮงกว่าเขา แซมนำข้าง เอ้ายกรถบ่ต้องลีลา ป๊าด ไข่เติบอยู่พี่น้อง โอ้ โห ไข่แน่ไข่แน่พี่น้องมื้อนี้ เฮ้ยปลาขาวน้อย อีกะปู โอ้ล่ะ ส่งคือส่งคือพี่น้องส่งคือมื้อนี้ ปลาขาวน้อยกับกุ้งนะครับ กุ้งฝอย เอาโอเค สรุปผลหลังที่สองรวมกันกับหลังที่หนึ่ง ใส่สองหลังได้เท่านี้แหละพี่น้อง โอ้ กุ้งฝอย ถือว่ากุ้งมีแต่โตงามพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวสิไปยามโต่งต่อพี่น้อง โต่งก็บ่ค่อย โต่งนี่บ่ค่อยถืกแล้วล่ะ มื้อวานนี่เปิดเบิ่ง รู้สึกว่ามันสิมีช่องขาดอยู่นะครับ มีช่องขาดอยู่ สังเกตเมื่อวานนี้เป็นหยังปลาคือบ่ค่อยติดวะ มันมีช่องขาดอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเข็มมาหยิบนะครับ ปล่อยปลาดุกน้อยก่อนพี่น้อง เอาไปก็จะบ่พอกิน ไป ใหญ่เร็วเด้อ ดุกน้อย ข่อน้อย ไป โตเร็วๆ นะลูก นี่แม่ตัวน้อยนี่ มันสิรอดบ่ ปลาขาวมื้อนี้จะไปกินมื้อนี้ ลูกคอกครับ แดงจึ่งขึ่ง อ๋อ แต่พยายามโต่งต่อครับ มา ยามโต่งต่อครับพี่น้อง ยามโต่งต่อ ยามโต่งต่อ บ่ค่อยติดแล้วแหละ ยกให้พี่น้องมึง ขาวๆ อู้ นั่น นั่น ถุงขาดพี่น้องเห็นบ่ โอ้ สมพอปลาบ่เหลือแล้ว นั่น <laughs> ออกแล้ว ออกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมเฝ้าไว้นี่ก่อนพี่น้อง สำหรับผลมื้อนี้ครับพี่น้อง ใส่สองหลังกับโต่งหลังหนึ่ง โต่งก็ขาดพี่น้อง โอ้ย สมพอปลามันบ่ค่อยติดมื้อวาน ผมมัดแล้วล่ะ อ๋อ พอได้ป่นครับพี่น้อง พอได้แจ่วอยู่ กุ้งก็ได้ ปลาซิว พอได้ บ่ได้ซื้อเขากินนะครับ เอา บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผู้ที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือต่างประเทศนะครับ ผม บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากนะครับ ช่องนี้มีให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ก็สิอัปเดต ป่าข้าว ป่าน้ำ ป่าหญ้านี่ละให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ